สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ KWANG อีกแล้วเนาะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะหลังจากที่เริ่มทำ travel มานะคะ KWANG ก็เจอทั้งข้อดีและข้อเสียของการทำ travel มานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังละกันนะคะว่าการทำ travel เนี่ยมันมีข้อดีกับข้อเสียยังไง ซึ่ง KWANG ทำมา อันนี้ก็คือเป็น assignment ที่สองก็คืองานที่สองที่ได้ทำนะคะ แล้วก็จะเริ่มงานที่สามแล้ว ก็คือตอนที่ KWANG ทำ travel อันแรกนะคะ KWANG ทำกับเอเจนซี่นะคะ ซึ่งเอเจนซี่เนี่ยเขาก็มีหน้าที่แบบหางานให้โรงพยาบาลถูกปะ แล้วเขาก็หักหัวคิว ซึ่ง KWANG ก็ได้เงินที่ค่อนข้างที่ระดับที่โอเคนะ ก็คือไม่ได้แบบได้เยอะมากชั่วโมงละ100 120เหรียญอะไรเงี้ย แต่ KWANG ก็ได้ประมาณ 80เหรียญต่อชั่วโมงประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ KWANG ก็โชคดีที่ได้อยู่กับพี่คนไทยที่เขาอยู่ใกล้โรงพยาบาลนั้นที่จอร์เจียนะคะ แล้วทีนี้ KWANG ก็ทำจนเสร็จจนจบ assignment ก็คือ contract ก็คือ 13 week นะคะ ซึ่งตอนช่วงประมาณกลางๆ contract ก็ประมาณ คือกวางเริ่มทำงานปลายเดือนกุมภาแล้วมันจะจบ contract ประมาณปลายเดือนพฤษภา แล้วประมาณกลางเดือนเมษานะคะ KWANG เองอะ่ะก็ได้หางานใหม่ ก็คือหา travel งานใหม่ ซึ่ง KWANG อะหาได้ที่ทาลาฮาซีของฟลอริดา แล้วทีนี้ KWANG ก็แค่อารมณ์รอวันที่จบ contract นี้ แล้วก็ไปเริ่มงานใหม่ที่ทาลาฮาซี แต่ว่าอาทิตย์ก่อนที่ KWANG ที่จะไปทำงานที่ทาลาฮาซีน่ะนะคะ ก็คือประมาณปลายเดือนพฤษภา KWANG อ่ะได้รับโทรศัพท์จาก recruiter ก็คือ recruiter ก็คือคนที่เขาหางานให้เรานั่นแหละก็คือเอเจนซี่เขาบอกว่าโรงพยาบาลอ่ะ cancel contract ก็คือกวางไม่ต้องไปทำงานแล้วเขาไม่ต้องการ travel nurse แล้วอะไรประมาณนี้ KWANG ก็ละโอเค แล้วจะทำยังไงล่ะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ใช่มันคือเราต้องดูตรงนี้นะว่าการที่เขา cancel contract มันไม่ใช่เรื่องที่เป็น personal ว่าเขาไม่ชอบเราอะไรเงี้ยนะ แต่มันเป็นเรื่องของโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลที่เขาแบบว่าตัดสินใจว่าจะไม่จ้าง travel group นี้แล้วไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่โดนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็งงนิดนึงวันนั้นอะวันที่เกิดเหตุการณ์คือเราอะกำลังทำงานอยู่ที่จอร์เจีย แล้วเขาโทรมาตอนบ่ายสามบ่ายสี่เราไม่ได้รับเพราะเราทำงานอยู่ แล้วเขาก็ left voicemail ใช่ไหมเขาก็left voicemail ไว้ว่าเออเราโดน cancel นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้ววันต่อมา เราก็เลยโทรไปถามเขาว่าเออเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็อธิบายมาแหละเราก็เออก็รู้แหละว่าโดน cancel อะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือเราอะไปจ่ายค่ามัดจำอพาร์ตเมนต์ที่ทาลาฮาซีไปแล้ว แล้วทีนี้ เออเราก็พยายามทวงเงินให้ได้ค่ามัดจำคืนอะนะมันก็ประมาณ500เหรียญ แต่มันก็ไม่น่าจะได้คืนอะเออก็ช่างแม่งเหอะอะไรเงี้ย500เหรียญ เสร็จแล้วทีนี้ใน condition ของเราอะคือเราคิดว่า เราตั้งใจที่จะ ยังไงล่ะ ทำงานต่อ ที่เดิม เพราะว่า เราอะอยากทำงานให้มันต่อเนื่องที่สุด เพราะเราตั้งใจที่จะผ่อนรถให้หมดใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้าเราไม่ทำงานแบบต่อเนื่องเงินรายได้ของเราเนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่อง แล้วมันก็จะขาดช่วงในการผ่อนรถที่เราตั้งใจไว้อะ ให้มันจบไปอะไรเงี้ย เราก็เลย ในกรณีที่เราโดน cancel นะ ก็คือหนึ่งเราต่อที่เดิมหรือสอง เรา หางานใหม่ ก็คือมีสอง choice ให้เราเลือก ซึ่งกวางอะ ใน condition ของกวางอะคือกวางรู้จักพี่คนนี้แล้วที่อยู่จอร์เจียที่เขาแบ่งบ้านให้เช่าเนี่ย เขาก็โอเคที่กวางจะอยู่เช่าต่ออีก3 เดือน โอเค อันนี้คือกวางได้บ้านแล้ว กวางก็เลยไปคุยกับ manager ว่า เออ ฉันอยากจะต่อ contract you จ้างฉันอยู่ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาจ้างให้ แต่ว่า you ต้องไปคุยกับ HR กับเอเจนซี่ของ you นะว่า เขา offer จ้างต่อหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราก็คุยกับเอเจนซี่แล้วเอเจนซี่เราอะบอกว่า เขาไม่มีต่อนะ แต่ว่า โรงพยาบาลเองอะเขาจะมี internal contract ก็คือ โรงพยาบาลจ่ายจ้างเอง พูดง่ายๆคือการที่โรงพยาบาลจ้างเรามาจากเอเจนซี่ ก็คือเขามีตัวกลาง มีคนกลาง ซึ่งเขาอะจ่ายมากกว่าที่เขาจ้างเราโดยตรง ก็คือเขาตัดตัวกลางออกไป ตัดพ่อค้าคนกลางออกไป แล้วเขาก็จ้างงานเราโดยตรง เขาก็ offer มาให้เราอยู่ที่แรกๆอะมันชั่วโมงละ90แต่พอมันผ่านไปอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์อะ rate มันตกเหลือชั่วโมงละ80เราก็เลยคิดว่าโอเค พอเราคำนวณแล้วอะชั่วโมงละ80บวกลบคูณหารแล้วอะเราได้รายได้เท่าเดิมที่เราเคยได้เมื่อ3 เดือนแรก เราก็เลยทำกับที่โรงพยาบาลเดิมแล้วหนึ่งเรามีบ้านให้อยู่แล้ว เราไม่ต้องกังวลเรื่องบ้าน เรารู้จัก unit เรารู้จักเพื่อนร่วมงาน โอเค เราก็ต่อที่นี่อีกก็ได้อีก3 เดือน ซึ่งเราคุยกับเพื่อนที่เป็น travel อะเขาก็บอกว่า คือช่วงเดือนMay June July เนี่ย August เนี่ยมันเป็นช่วง summer ซึ่งช่วง summer มันเป็นช่วงที่ rate มันตกของ travel อยู่แล้วทุกปี แต่ว่าช่วง winter มันก็จะขึ้นอีกทีนึงอะไรเงี้ยเราก็เลือกเออถ้างั้นเราก็อยู่ที่จอร์เจียไปก่อนแล้วคือประเด็นอะจอร์เจียมันไม่ได้ไกลจากบ้านเรา ถ้าเราอยากกลับบ้านเราก็แบบบินกลับขับรถกลับก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยต่ออยู่ที่จอร์เจียที่เดิมนะคะ พอหลังจากที่เราเสร็จ แล้วก็มาเริ่มทำงานที่จอร์เจียเหมือนเดิม ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิม นั่นแหละ แต่ว่าประเด็นคือการที่เป็น internal contract กับโรงพยาบาลอะคือการได้เงิน travel อะค่ะ มันจะมีเงินสองส่วนก็คือหนึ่งเงินค่าแรงกับสองก็คือเงิน stipend เงิน stipend ก็คือค่าบ้านกับค่ากินที่เขาจะมีให้เราทุกเดือน ก็คือปกติถ้าเรากับทำกับเอเจนซี่เราจะค่าได้ค่า stipend เนี่ยอาทิตย์ละ1,000เหรียญ ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเมื่ออาทิตย์หนึ่งกวางได้3,200อย่างเงี้ย กวางได้ค่า stipend 1,100ค่าแรงกวางแค่2,600เข้าใจใช่ปะถึงแม้กวางไม่ไปทำงานเลย3 วันอะกวางก็ได้ค่ากินค่าอยู่อาทิตย์ละพัน แต่ในเมื่อกวางเป็น internal contract เขาไม่มี stipend ก็คือเขาให้กวางชั่วโมงละ80ถ้ากวางไม่ไปทำงานเลยทั้งอาทิตย์กวางก็คือไม่ได้เงินอะไรเลย ถูกไหมแต่แล้วทีนี้ stipend อ่ะเขาจะไม่ tax ก็คืออเมริกาเนี่ยมันจะ tax เงินเยอะมากนะ ก็เคยเล่าเล่าไปอันก่อนๆแล้วเรื่องรายได้พยาบาลว่ามันจะต้องมี tax อะไรเงี้ย ซึ่งก่อนกวางเป็น travel อ่ะเขา tax กวางแค่ค่าแรงถูกปะ stipend เขาไม่ tax มันก็ tax กวางแค่ pay แค่อาทิตย์ละ400 500อย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าพอมาเป็น internal contract อ่ะ มัน tax กวางอาทิตย์ละพัน ซึ่งรายได้สุทธิคือรายได้ตัวเลขที่เราได้คือประมาณ3,200แต่ตอนเราเป็น travel อ่ะ มัน tax เราแค่400เราก็เหลือ2,800แต่พอเราเป็น internal agency ที่ทำกับโรงพยาบาลโดยตรงอะ่ะ เราได้ค่าแรง 80 เหรียญ แต่มัน tax เราอาทิตย์ละพัน ก็คือกวางอะ่ะ ได้เงิน3,200แต่มัน tax กวางไป1,100กวางก็เหลือแค่2,200คือรายได้สุทธิอ่ะ มันได้น้อยกว่าการที่เป็นที่ทำงานกับเอเจนซี่เพราะเราไม่ได้ค่า stipend เพราะเราเสีย tax เยอะกว่า อันนี้ก็คือเป็นบทเรียนอันนึงที่กวางอ่ะ ไม่รู้มาก่อน แล้วก็ไม่คิดมาก่อนว่า เออ มันมีแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็อัปเดตชีวิตว่าให้เพื่อนๆฟังด้วยแหละว่า เออ เป็นยังไงหายหน้าเป็นหลายเดือนอะไรเงี้ย คือจริง ๆ ตอนที่ช่วงโดน cancel contract อะไรเงี้ย คือกวางก็ยังสามารถไปทำงานที่โรงพยาบาลเดิมได้ กวางก็ยังไปทำงานโรงพยาบาลที่ออร์แลนโดได้ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แชร์ประสบการณ์เนาะว่า โอเค ถ้าเผื่อ you จะทำ internal contract กับโรงพยาบาลเนี้ยต่อไปต้องคิดดีๆนะ เพราะว่าเขา tax เราเยอะมาก คือตัวเลขรายได้เราอะเท่าเดิม แต่ว่าเงินที่เราต้องเสียภาษีอะก็คือ double เลยแล้ว นั่นแหละมันก็จะทำให้รายได้สุทธิของเราแบบว่าน้อยลงกว่าเดิมจากที่เราเคยได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แต่กวางก็อันนี้กวางก็ทำมาประมาณเดือนครึ่งแล้วนะ ประมาณเดือนเกือบ2 เดือนแล้วอะก็คือใกล้จะจบ contract นี้แล้วนะคะ กวางก็หลังจากที่โดน cancel จากทาลาฮาซีไปนะ กวางก็ไม่รีบร้อนละ ก็เป็นอารมณ์แบบว่า เออ เดี๋ยวก็หางานได้ก็ค่อยหา ก็ใจเย็นๆนะคะ ก็ เออ ไม่ได้เร่งรีบอะไร ก็เดี๋ยวดูรีวิว assignment ไปเรื่อยๆ กวางคิดว่าน่าจะสักปลายๆสิงหากวางก็จะค่อยหางานใหม่ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าเราจะได้งานที่เราอยากได้ไหมอะไรเงี้ย ต่อไปนี้เราก็จะเลือกหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งกวางอ่ะไม่กลับไปฟลอริดาแล้วนะคะ ซึ่งทำไมถึงไม่กลับไปฟลอริดา ไม่ใช่ว่าไม่กลับไปอยู่นะ คือบ้านก็ยังอยู่ฟลอริดา แต่ว่าจะไม่กลับไปทำงานที่ไม่ไปรับ travel ที่ฟลอริดาแล้ว เพราะฟลอริดาค่อนข้าง treat พยาบาลไม่ค่อยโอเค คือกวางทำที่จอร์เจีย กวางเวรเช้าใช่ปะกวางได้คนไข้แค่สี่ห้าหกอะอย่างมากไม่เกินหก แต่ที่ฟลอริดาเท่าที่กวางไปทำนะ อาจจะเป็นที่โรงพยาบาลกวางนั่นแหละ กวางได้คนไข้เจ็ดแปดเก้า10ขนาดไปทำแค่ไม่กี่วันนะ ก็คือได้แบบนี้ทุกวัน กวางก็เลยแล้วประเด็นอะโรงพยาบาลที่กวางเคยทำงานมันเป็น trauma level 1 ซึ่งคนไข้มันก็ป่วยหนักมากกว่าโรงพยาบาลเล็กๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย กวางก็เลยคิดว่า เออกวางก็คงจะไม่กลับไปรับ assignment ที่ฟลอริดาแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าไปที่อื่นได้กวางก็ไปเลย ก็คือไม่ซีเรียสแล้วอาจจะอยากไปแถวเหนือๆด้วยซ้ำอยากไปนิวแฮมเชียร์อยากไปเมน อยากไปเวอร์จิเนียอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดูดูไว้อยู่นะ เพราะว่าทางนู้นเขาก็จ่ายดีกว่า แล้วก็ไปที่ใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ย คือกวางก็เที่ยวจอร์เจีย จนแบบว่า <laughs> จนหมด คือน้ำตกที่จอร์เจียที่กวางสามารถไปได้อะกวางก็ไปแทบทุกที่แล้ว <laughs> ก็คือไปประมาณ10น้ำตกแล้วอะเออ ก็เลยคิดว่า เออ ต่อไปก็คงไปที่อื่นแหละ ก็จะได้ไปรู้จักรัฐอื่นๆบ้าง ก็ได้ไปเจอที่ใหม่ๆ ก็สนุกดีนะคะ ก็ข้อเสียของ travel เนี่ยก็คือเราจะคิดถึงบ้าน คิดถึงแฟนเราคิดถึงหมาเราอะไรเงี้ย แต่ว่าเรื่องอื่นอ่ะก็ดีหมดเลย เอาจริง ๆ หมายถึงว่าเรามาทำงานแล้วเราก็กลับบ้าน เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับนโยบายของโรงพยาบาล เราไม่ต้องไป involve กับ politics ใน unit สมมติว่า ใน unit พยาบาลมันก็มีสังคมผู้หญิงอะเนาะ กลุ่มนี้ไม่ชอบคนนั้น คนนั้นไม่ชอบคนนี้นินทากันแล้วก็ manager คนนี้ไม่ get along กับ manager คนนั้นอะไรเงี้ย คืออันนี้ก็คือข้อดีของ Travel คือเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับ unit เขาอะ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับดราม่าใน unit เขาไม่ว่าจะเป็นดราม่าพยาบาลดราม่าผู้ช่วยอะไรเงี้ย คือเราเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรดราม่าเท่าไหร่นะคะ ก็ ข้อดีของเป็น Travel จริงๆนะ ก็คือเรามาทำงาน get pay กลับบ้านจบนะคะ ไม่ต้องวุ่นวายกับดราม่าที่ทำงานเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าคุยกันใหม่นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ